สวัสดีค่ะ เจอเจอกับแม่หมอออมมี่กลับเข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ก่อนที่จะไปดู random คลิปนี้นะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอนะคะ เชื่อมั่นในไพ่โอรากุรุสำรับนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะสำหรับหัวข้อที่ว่าคนคนนี้นะคะ ทั้งยังรัก ทั้งยังหวง ทั้งยังหึงคุณอยู่ไหมนะคะ กับ random คลิปนี้ก็นึกถึงหน้าเขาให้ดีๆนะคะ สื่อจิตสื่อใจไปถึงเขาคนนั้นที่คุณอยากดูอยากคิดถึงเขาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยแล้วกันนะคะ มาค่ะเดี๋ยวดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาช่วงนี้นะคะ มันเกิดอะไรกันขึ้น ทั้งในอดีตและปัจจุบันณตอนนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้คุณกับเขาเคยมีความสุขกันมากๆ อ่ะเดี๋ยวแม่หมอเพิ่มคำใบ้ หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สาม สอง หก หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ อะไรทำนองนี้เป็นเลขวันเดือนปีเกิดทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์ เลขที่เกี่ยวข้องกับคุณอายุเขาอะไรอย่างนั้นได้หมดเลยนะคะ ก่อนหน้านี้มันเคยมีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นและดีงามพระรามแปดมากๆนะคะ คุณเองมีความสุขเฮฮาสังสรรค์กับเขาคนนี้ มันอยู่ใน energy ที่ดีมากๆ แต่มาช่วงหลังๆเนี่ยมันกระท่อนกระแท่นมันเกือบจะดีแล้วแต่มันมีความคิดเห็นที่ออกจะแตกต่างกันออกไปนิดหนึ่งนะคะ ในเชิงที่คุณอาจจะคิดเห็นอีกแบบ เขาอาจจะรู้สึกอีกแบบอะไรทำนองนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราดูค่ะ เขาคนนี้คิดยังไงกับคุณอยู่เอ่ย นี่ไง เอ่อ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะคะ คุณห่างกัน คุณไม่ค่อยได้คุยกัน หรือถึงขั้นอาจจะเลิกรากันไปแล้วนะคะ เขาก็ควบคุมตัวเอง ควบคุมอารมณ์ ควบคุมคำพูดความรู้สึก เขารู้สึกมีความผิดหวังในบางเรื่องในบางราวที่ก่อนหน้านี้มันเกิดขึ้น เขาอาจจะเคยทำคุณผิดหวังหรือเคยเป็นคุณก็ได้ที่ทำเขาผิดหวังเสียใจมาแล้วนะคะ แต่ในใจอ่ะอยากกลับมาคืนดีนะ หรืออยากอยากกลับมาคุยด้วย อยากง้ออะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูเขาหึงเขาห่วงคุณไหมคะ ในช่วงนี้ถ้าเขาไม่ได้เจอคุณโอ้โห มันอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ อารมณ์ที่แบบเด็กๆแบบนั้นอาจจะไม่มีสำหรับคนคนนี้นะคะอาจจะเล็กน้อย อย่างเช่นไพ่ใบนี้นิดนึง ผิดหวังนิดนึงนะคะ ถ้าเขาได้รู้คุณคุยกับใคร ออกกับใครอยู่ แต่ในตอนนี้อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ บางคนคิดถึงขั้นขอแต่งงาน ขอจดทะเบียน และนำเงินมาเซอร์ไพรส์คุณหนึ่งก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าเงินการเงินก้อนนี้มันไม่ใช่เงินที่แบบเล็กน้อยอะไรอย่างนั้นเลย คือเงินเยอะพอสมควรนะ แม่หมอบอกเลยนะคะทำให้คุณรู้สึกว้าวกับเขาได้เลยที่เขาเอ๊ะ คนคนนี้ทำขนาดนี้เลยเหรอแม่หมอ อ่ะเดี๋ยวรอดูต่อไปละกันนะคะ คือมันไพ่หึงอ่ะ มันมีน้อยอ่ะ ความรู้สึกแรนดอมอันเนี้ยมันน้อยกว่าความรู้สึกที่เขาจะกลับมาแล้ว คืนความสุขให้กับคุณต้องพูดอย่างนั้นดีกว่าอะไรทำนองนี้นะคะ คุณคราวนี้กับเขาอ่ะ มันจะดีขึ้นตลอดไปเลยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะตลอดไปเลยหรือเปล่าคะกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ถามว่าดีไหม ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับของมันตามลำดับขั้นตอนเลยค่ะ คุณจะคิดได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน เขาเองจะรู้สึกได้กับสิ่งที่มันจบมันแล้วมันจบยังไงนะคะ คุณกับเขาต้องปรับปรุงยังไง เขาจะกลับมา คือคราวนี้ support คุณดูแลคุณอย่างดี เพราะคุณกับเขาคือ roommate หรือ twin flame กันนั่นเองนะคะ เป็นแบบคู่เวรคู่กรรมอะที่สุดท้ายแล้วสวรรค์สร้างสวรรค์เปิดให้คุณที่ที่ยังต้องอยู่ด้วยกันตัดกันขาดยังไม่ได้นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวดูไพ่สรุปช่วงนี้ความสัมพันธ์คุณกับเขายังไงก็มาขอคืนดีเดินทางมาหาโอ้ไพ่ดีมากไพ่สรุปคือดีมากอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆนะคะแต่ในใจอยากกลับมา take action อยากมาหาอยากเดินทางมาขอโทษคือในพลังงานของคุณตอนนี้คุณเป็นพลังงานที่ดีกับเขามากๆนะคุณเองถึงไม่มีเขาคุณเองก็อยู่ได้หรือคุณก่อนหน้านี้ก็ดูมีความสุขคุณไม่ได้ค่อยดูทุกข์ดูร้อนกับการเลิกลาห่างหายจากเขาเลยแต่จะเป็นตัวเขาที่รู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะเอ่อ message love message นะคะอยากมีข้อความอะไรนะคะส่งตรงจากเขานะคะถึงใจคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลย รักนะแต่ก็รักอีกคนนึงด้วยนี่ไงคือก่อนหน้านี้เหมือนเคยมีอะไรเกี่ยวข้องกับบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณก็ได้นะคะแต่เขาก็ยังชอบคุณอยู่นะถ้าคุณอยากตั้งคำถามในใจสิ่งที่แม่หมอไม่ได้พูดไปในไพ่ตะกี้นี้นะคะสิ่งคำคำตอบที่คุณอยากได้สิ่งนี้คือ yes ค่ะใช่แล้วแล้วก็เจ้าชู้นะเธอไหวหรอ คุณคือนี่ไงเห็นไหม roommate ของเขานะคะถ้าชอบเขาอ่ะคุณบอกไปเลยยังไงคุณก็คือคู่เวรคู่กรรม roommate twin flame กันแน่นอนนะคะคือถ้าความสัมพันธ์ตอนนี้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นก็เพราะว่าเขายังไม่ได้จบกับคนคนนี้เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองมันคืออุปสรรคของความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณกับเขาค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนแม่นไม่แม่นคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ